สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ วันนี้เอ๊ะเฮ้ย ใครอะมาทำอะไรคะ
วันนี้เราจะมาซื้อรถเทรลเลอร์อีกหนึ่งคัน
ไอ้ยะจะดักอยากได้รถแมคโครอีกเหรอ
แมน
ฮะอู้สวัสดีครับไอ้ยะ
ซื้อเทรลเลอร์
เอารถอีหยัง
ฮะ
ไม่ใช่
สวัสดีครับ โอ้เท่าแก่เท่าแก่ทำเองเลยวะครับ
ทำเองหมดเลย
โอ้แล้วลูกน้องไม่มีป่ะครับ
บอกแกว่าเอาลูกน้อง
ลูก บ้าลูกน้องป่ะครับ โอ้เฒ่าแก่ใหญ่เฮ็ดเองหมดเลย ฮะ
โอ้ยทำงานรถประกอบตัวนี้
โอ้
มีก้านี่
แม่นเหรอ
เอาเอาไม่กล้านี่แหละ
โอ้ยมันเป็นหกล้ออยากได้เทรลเลอร์
เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเทรลเลอร์สักสองคัน
จะเอาเหรอฮะ
เอาเทรลเลอร์คนเทรลเลอร์ไหม
เฮ้ยเอาเทรลเลอร์คนขนาดนั้นอะ
คนส่งหลามนะ
เออคนส่งลาบอุมารถไอรอบ่ไอถามอีเลียอุมารถไอรอบ่
บอ บอกตรงว่าบอรอบอรอ
ฮะ ทำไมอะ
คือขี่กระโปรง
คือขี่กระโปรงดูดิ ดูดิ เบิ่งอย่าเสียโคตรรออะ
บอ
ฮะ
บอ
ดูดิ
บอมัก
โคตรรออะ นะ
บอ
อุ้มดูดิ
บอรอ
รอปะรอเหรอ
บอ บอรอ
ฮะ นี่
ซื้อรถเทรลเลอร์สักสองคัน
นี่ได้เทเลอร์
จะเอาคันไหนลูก
ฮะ
เอาหมดนี่เลยเดี๋ยวเราจะไปเปิดธุรกิจ
ฮะธุรกิจยังอีก
ธุรกิจขายรถเนาะ
ไหนแม่อยู่ไสโอ้คนแบกเงินไหมโอ้สวัสดีครับเจ้
ดีค่ะ
โอ้เจ้แบกเงินมาเลยครับไหนขอดูเงินหน่อย
เขาดูเงินหน่อยใครเขาจะให้ดูง่ายๆเงิน
ทำไมอะ ดูไม่ได้เหรอ
ได้
ไหนขอดูขอดูหน่อย
เออไม่อยากเบิ่งเงินเบิ่งข้าม้คน
โอ อยากเบิ่งเลยเนาะคนมีเงินเนาะ
เงินก็เงินใส่หนี้เขา
อันนี้หมดเลยแม่นบ่เนี่ยมาใส่หมดเลยแม่นบ่เนี่ยค่าเทรลเลอร์
อืม
จักแสนหนึ่งฮะ
หืม
จักแสนเนี่ย
สามแสน
สามแสน
จะเอามาสี่แสน
โอ้สามแสนเอามาสี่แสน
อืม
อ่า
ตังค์เหรอ
ตังค์เท่านั้น
ตายไหม
เงินเท่านั้น สี่แสนครับ มาโปะไหมเนาะโปะมันเลยไหมเนาะราคานั้นมันอยู่ที่เท่าไหร่
หกหกแสน
หกแสนมัดจำไปเท่าไหร่
สาม
หกแสนมัดจำไปสามเหลือสามบ่มีดอกบ่
จ่ายครึ่งหนึ่งไม่ได้มาจำหรอก
อ๋อ อ๋อจ่ายไปเครื่องหนึง แล้วก็มาจ่ายอีกเครื่องหนึงหมดเลยสองรอบอ่ะเหรอเราต้องจ่ายกับไผจ่ายกับต้องรอเขาบ่
เจ๊รอเจ๊ก่อน
อ๋อรอเจ๊นี่ รอเจ๊เจ๊มารอเจ๊
อืมจะสิ้นมารอเจ๊ดูรถเต็มบ้านเลยเจ๊
รถเต็มบ้านเลยครับสวัสดีครับ
อันนี้ อันนี้มีคนไปจองหรอเปล่าอันนี้เท่าไหร่ครับ ของลุงบ่อันนี้เอ่อสิงห์ไฮเทคว่ะเท่าไหร่นี่แปดสิบครับ
เคเคเค
แปดสิบแปลว่า
แปดสิบก็แปลว่าแปดสิบไง
แปดสิบบาท
เออ
โอ้ เอาเลย
<laughs> เอาสิล่ะ เอาสิล่ะ
ไป
ฮะ
ของกุญแจรถกระบะเลย
เอาไปไหน
แปดสิบ
แปดแสน
ถ้าแปดแปลว่าแปดหมื่นเลยเนาะ
นะ
ถ้า
แปดหมื่นอย่างแปดแสน
ถ้าแปดอะแปดเฉยๆ
เออต้องไปถามบอกมันคันแปดได้เทอะมันแปดหมื่นละ
ก็ถ้าแปดเฉยๆแปลว่าแปดหมื่นเลยเนาะ
แมน แปดเฉย
แล้วคันแปดร้อยล่ะ
ศูนย์จุดแปดศูนย์จุดศูนย์
ฮะ
ศูนย์จุดศูนย์แปด
อะไรคือศูนย์จุดศูนย์แปดมั่วละ มั่วซั่ว
เอาเลยกี้
ฮะ
กี้
อย่างนี้
อย่างเดียวดิ
คันคันแปดสิบกับ
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด
แปดแสนแล้วคันคันแปดร้อยอะ
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด
เพื่อ
เราลดเอียงแปดร้อยไม่มีหรอก
เอาเราลดยังแปดสิบอ้า อันนี้จะเป็นน้องของพี่พี่แซมเองไหนไหนไหนเฮ้ยเตะไปครับ ดูไปมันก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย
หรอตรงไหน
ฮะ
หรอตรงไหนเนี่ยร้อนแล้วเนี่ย
นี่เลย อันนี้จะเป็นรุ่นอะไรอุ้ม
รุ่น สมุทรสาคร
ไหน
นี่
เอ่อ นี่อ่านว่าอะไร หีโน
ฮิโน ทุเรศ
เอ้าทะเลนี่ยังแกมันอ่านว่าอหยังเนี่ย เอ้า
ฮิโน่ไง
อิหยังหีโน เอ้าพ่อแม่เหรอฮะ
ๆต่อไป
เอาถามพ่อมาอะพ่อ
สองร้อยขึ้นไม่ได้
อันนี้ฮีโนเนาะ
นีโน่
เออ เห็นเนาะแล้วอันนี้ตลกอหยัง
เออมั่ว
มั่วอหยัง
หนูเอาคันนี้ไหม
เอาเอาคันนี้กับคันนี้
ว่า
ขึ้นไปนั่งดิ
ถึงบ่ได้ของเขา
ฮะ
รถเขา
ว่าได้เหรอ
เดี๋ยวมันก็เป็นรถเรา
อยากได้ฮีโนครับ
อันนี้ล่ะ
ฮะ
อันนี้ล่ะนี่แม่
อันนี้ อีพูพู
ไม่ไหนสาระไม่มีสาระออกไป
ไปไป อหย่างเขามาแล้วเหรอ ไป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  จะเป็นอีพูพูตบ
อุ้ย
หนึ่งที
ห่วย
ไหนเพิ่นมาแล้วเพิ่นมาแล้ว เจสวัสดีครับ
เราก็น่ากลัวแล้ว
โอ้ได้ลูกชายรอเถอะล่ะ
ลูกไส้กับลูกสาว
ลูกชาย
เออใช่
ผู้สูง
แต่ก็ลูกสาวก็งาม
ลูกสาวก็งามคือแม่
แม่มันก็งาม
เออเสมอกัน
ทำไรอ่ะ
เอ้าถ่ายคลิปไม่เห็นบ่
อันนี้ อันนี้ที่ไปสร้างอ่ะ
ลุงตู่
ที่จะเสียตัวไหนให้ผม
เคยเห็นลุงตู่ปะ อันนี้ GPS บ่แม่น
เออ ตัดออกไป
ไหนอ๋อ
พรบนี่ก็บ่แม่น
เออ
อีหยัง
มุม
อันนี้เลยที่ว่าไอ้นั่นน่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ เราไม่ซื้อแล้ว
โทรถามช่าง
เดี๋ยว เราจะไม่ซื้ออีกต่อไป อันนี้ค่าโอนหนูออกใช้ค่าค่าพระอัน
มีแค่นี้เลย
ค่า
ค่า
อันนี้ค่าอีหยัง
อุ้มมาเสนอหน้าเลยดิเสนอหน้าจะถ่ายรูป
เขาก็เขียน
ค่า
เสนอหน้า
ค่าค่าดัดแปลงรถโดยไม่ได้ตรวจสองพันเจ็ดตะกอ
จะสีแล้วจะสีแล้ว
เออและอันนี้นั่นบอกโอน
เอ้ย
ค่าโอนหนูออกเอง
บอก
เขาเรียกว่าเสลอ
จ้ะ โอน หนูต้องออกเอง
มึงมา
เออแล้วมีอย่างอีกที่เจ
พรบหนูก็ต้องออกเอง
อันเจตัดออกแน่ตัวไหนที่
ก็คือ
ที่เจบอกออกอ่ะ
ค่าโอนนี้หนูออกเอง
เออโอ้ยโอเคไงสิเลย
อันนี้ บอท่าสีอ่ะนะ
เฮ็ด
อันนี้
ผู้บ้านเพิ่นเฮ็ดไว้งามอยู่
เรียกว่าเสลอออก
ที่พี่เอ็ดเออหนูก็ออกเองมันบ่
เคยเห็นลุงตู่
ตัดออกไป
มี
ตัดออกไปซะน่ะ
นี่ครับ
ไอ้ค่า
แล้วเจออก
เป็น
บอค่า
ค่าอีหยังไง
ลุงตู่
ค่าตรวจสองพันนี่ล่ะมัน
ขอทาย
ฮะ
เอาสองพันนี่ค่าตรวจ
ขอทายก็
อ่ะ
อันนี้แค่นี้ภาษีนี่ออกพรบก็ออก
ยังไปอีก ยังไปไกล
ที่อย่างนี้ค่าอย่างที่สติ๊กเกอร์เพื่อนว่า
ยักแล้ว
โอ้ย
ที่สติ๊กเกอร์ล่ะท่าน
เสีย
ที่ที่สติ๊กเกอร์คือหยัง
ออก อ้อมขั้นนั่นเนี่ย
อ๋อ
นี่ก็แต่ว่ามันมีค่าเกียร์หมื่นหนึ่ง
เออหมื่นหนึ่งเอา
เออเจหาขายหมื่นสองเอา
อ๋อ อ๋อหมื่นสองลดให้หมื่นสอง
จ้า เพราะว่ามันมีค่าเกียร์เพิ่นโทรมาขออนายนั่นนะ
โอเคครับ เอาอันนี้เอาเจหาให้ผมอันนี้ อันนี้จ่ายเต็มเต็มๆก่อนเลยเจหาให้ผมแล้วกัน
จ้า จ้า อันนี้คือทะเบียนหนู
และ ครับทะเบียนแล้วก็ใบสัญญา
ๆเสลอ
ใบสัญญาที่อยู่กับเจอันนี้
จ้าจ้าจ้าโอเคอันนี้ของหนูเห็นบ่
ครับ
เออเดี๋ยว
อันนี้อาเจนับแล้วก็เจก็หักมาให้ผม
เดี๋ยวเจหาอันนี้กัน
หาไอ้ไอ้สัญญามาเต็มเนี่ย
ฮะ
โปะเลย
โปะเลยหมดเลย
หมดเลย
ว่าเอาจากขั้นสิ
พร้อมเล่ม
นี่เล่ม
นี่ เล่ม
ว่าเอารถดำจากขั้นสิหนู
โอ้
บอเดี๋ยวก่อน
ยให้มีเงินก่อน
เดี๋ยว
ฮะ
ให้มีเงินเดี๋ยวมาเอา
เออ
อืมจัดหนักจัดเต็ม
จับหนักจะเต็ม
จัดหนักจัดเต็ม
เจ๊ใหญ่
อันนี้เพิ่นเรียนหนังสือติ
บอนี่เขาเฮ็ด YouTube
จบแล้ว
ยูทูบเบอร์
โอ้ YouTube เด้อ
อ่า YouTube เด้อ
ครับ
YouTube เด้อ อันเพิ่นเฮ็ด YouTube
ครับ
โอ้
นี่โปรโมทร้านให้เจเลยเต็มที่
โอ้
อืม
สังวาน
น้ำท่วมไหมเจ้เลย
โอ้
เลยคิดบ่คิดบ่ฮอดว่ามันเบิดเวลาไหม
บ่เป็นหยัง
ว่าแต่แม่นเดียนหนาตัว
จ้า
ข้อยก็ย่าน
เจว่าเจว่าแม่นเพิ่นลืมหรือจังใดเลยโทรมาถามเบิ่ง
ลืมเลยแหละเพราะว่า
บ่ได้ลืมเด้แต่ว่ามันมันความรู้สึกว่า
ได้ยินว่าน้ำท่วมน้ำเลยบ่อยากว่า
บ่ ลืมลืมนำแหละก็คือ
ท่วมท่วมน้ำ
บ่อยากจ่ายไหมจังใดล่ะ
อืม
เออเข้าใจว่า
ลืม
บ่ค่อย
เดียนหนา
ค่อยเบิ่งอยู่ว่าหมดเจ้าบ่แม่นคนอันนั้นดอก
โอ้ยข่อย
เจ้า
บ่
พูด
เป็นคนรักษาสัญญาอยู่
พูด พูดจริงทำจริงอยู่
จ้า
ขอให้เจ้เชื่อใจนะ
อานายนั่นว่า เจเกียร์พังจังสันเจซอยมือนึงไปเฮ็ดไป
อืมเออ
เออจักมันพังตัวใดแล้วมันซื้อรถเขามาเฮาก็บ่ฮู้เนาะซื้อรถไทยบ้านมันบ่แม่นเก่านอกแหมคันเก่านอกเลยเกียร์พังบริษัทเขารับผิดชอบนะเฮาก็ไปยกเปลี่ยนลูกสินะ
อืม โอเค
แต่อันนี้มันเป็นรถไทยบ้านเฮาเลยบ่รู้มันก็รถตามบ้านนอกเฮาเนาะไปซื้อมา
เจ้รถหลายสิครับ
โอเค
เบิดบ่นี่
ครับ <laughs> บ่บ่
โอ้ยซื้อรถมาหลายอยู่เนาะ
รถตู้ถ้าไปวัดไปว่าตัว
อ๋อรถตู้ไปวัดไปว่า
จ้า
อ่ะ เดี๋ยวให้เขาทำสัญญากันครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้
ไปวัดไปวัดนะผู้เฒ่า
สวัสดีครับ
บ่
สวัสดี
อย่าจะมาจับคอผม
สวัสดี บ๊ายบายครับ